ทริปนี้มิ้นจะพาทุกคนนะคะ กลับไปเมืองกาญจน์บ้านมิ้นค่ะ ซึ่งเราจะกลับไปช่วงสงกรานต์นะคะ ไปปั่นจักรยานค่ะ เป็นการพาพายไปปั่นที่ Kanchanaburi ครั้งแรกนะคะ เมืองกาญจน์หน้าร้อนเนี่ยมันร้อนสุดๆเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าปั่นเมืองกาญจน์ได้ก็ไปที่ไหนก็ได้แล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ นอกจากปั่นแล้วนะคะ เราก็ยังให้พายช่วยถ่ายคอนเทนต์ที่มิ้นรับรีวิวมาด้วยค่ะ
ที่รักรอก่อน
วันนี้เราก็จะปั่นเริ่มจากบ้านเลยนะคะ แล้วก็ลัดเลาะเส้นทางเลียบคันคลองค่ะ เพื่อไปที่ต้นจามจุรียักษ์นะคะ เป้าหมายของเราแล้วก็อาจจะผ่านฟาร์มม้าค่ะ ไปวนๆแล้วก็กลับบ้านนะคะ ซึ่งเส้นนี้ปั่นออกมาหน้าบ้านก็จะเจอเลยนะคะ จะเจอต้นเอ่อที่เป็นต้นคูนนะคะ สีเหลืองอร่ามแบบนี้ อันนี้ก็ให้พายช่วยถ่ายนะคะ นักปั่นมือใหม่ค่ะ หัดถ่ายให้ด้วยนะคะ เพิ่งปั่นจักรยานได้ไม่นานค่ะ ก็จะอาจจะเก้ๆกังๆบ้างเวลาลงถนนนะคะ เป็นการลงถนนครั้งที่สองเองค่ะ แล้วพามาเมืองกาญจน์หน้าร้อนเนี่ยอาจจะเข็ดเลยนะคะ เพราะว่าเหงื่อเยอะมากแล้วก็มันร้อนมากค่ะที่นี่ ตอนนี้ก็ปั่นมาถึงเขื่อนแม่กลองนะคะ ก็ปั่นข้ามเขื่อนค่ะ เพื่อลัดเลาะไปฝั่งทางบ้านถ้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวของวัดถ้ำเสือนะคะ ซึ่งตรงนี้มีคาเฟ่เยอะมาก แล้วก็เป็นที่ฮอตฮิตในเมืองกาญจน์นะคะ ในการมาถ่ายรูปค่ะ แต่ช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อน ภูเขามันเลยไม่ค่อยเขียวนะคะ มันจะดูแห้งแล้งสักหน่อย แต่ตอนที่มันเขียวเนี่ยมันสวยมากเลยค่ะ
เร็วหน่อย
ตอนลากนะคะ ไม่ค่อยจะปั่นตามนะคะ ก็เลยให้ขึ้นมาลากเองซะเลยนะคะ ตอนช่วงที่เราจะมุ่งหน้าไปที่ต้นจามจุรียักษ์นะคะ ซึ่งตรงนี้ไม่ค่อยมีรถเลย แล้วก็ปั่นได้ตรงๆยาวๆค่ะ ก็สามารถทำความเร็วได้นะคะ ให้ลองปั่นดูค่ะ และเราก็ถึงต้นจามจุรียักษ์แล้วนะคะ ต้นนี้เขาบอกว่า สิบ คนโอบนะคะ ต้นใหญ่มากเป็นร้อยปีแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นที่ที่เป็นจุดท่องเที่ยวด้วยนะคะ แล้วก็ร่มรื่นมากๆ ส่วนใหญ่นักปั่นก็จะเป็นใช้จุดนี้มาเป็นจุดนัดพบ หรือว่าปั่นมาเพื่อชิลถ่ายรูปกันด้วยนะคะ แล้วมิ้นมีถ่ายรีวิวอะไรที่มันต้องทำท่าสดชื่นค่ะทุกคน ก็เลยทำท่านี้บ่อยหน่อยนะในคลิปนี้ จริงๆถ่ายรูปตรงนี้นะคะ มันสวยจริงๆค่ะ เพราะว่ามันมีทั้งสีเขียวของต้นไม้นะคะ มันร่มรื่นมากนะคะ แล้วก็คนมาเที่ยวเยอะด้วยค่ะ
พอแล้วผ่านแล้วโอเคแล้วครับ
กว่าจะปั่นมาถึงตรงนี้ได้นะคะ ตีกันไปหลายรอบค่ะ ก็ปั่นมาชั่วโมงกว่าๆแล้วค่ะ เติมครีมกันแดดก่อนที่จะปั่นกลับกันหน่อยนะคะ ครีมกันแดด Sunny Day ตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนนะคะ ซึ่งสามารถทาได้ทั้งหน้าและตัวนะคะ ทาไปแล้วจะไม่มีสีแบบนี้นะคะ ไม่เหนอะหนะเติมระหว่างเส้นทางได้เลยนะคะ กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เวลาเหงื่อไหลเข้าตาไม่ไหลแน่นอน และแบบนี้เลยนะคะ ฝนตกก็ไม่ไหลค่ะ เหงื่อเข้าตาไม่แสบตาแน่นอนเลยนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะ ซึ่งผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ สามารถเติมระหว่างทางได้ ทาได้ทุกสีผิวเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ไม่ tone up ผิวนะคะ แต่ว่าถ้าหน้าเปียกเนี่ยก็ต้องเช็ดเช็ดหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวนี้กันน้ำมันทำให้เอ่อทาผิวที่เปียกน้ำยากนิดนึง แต่ถ้าผิวแห้งเนี่ยซึมง่ายแน่นอนนะคะ ปั่นกันต่อจากต้นจามจุรียักษ์นะคะ ผ่านฟาร์มเพาะพันธุ์ม้าค่ะ ซึ่งที่เนี่ยม้าสวยๆจะเยอะมากเลยนะคะ ดูสิ มีตัวสีขาวด้วย ทุกตัวดูสุขภาพดีมากค่ะ เพราะเขาดูแลอย่างดีโดยทหารนะคะ เราก็ปั่นผ่านเส้นนี้กันค่ะ เส้นนี้ก็เป็นที่ที่สวยงามเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นคอกม้าที่จะเก็บม้านะคะ เข้าไปอยู่ในนั้นค่ะ แล้วตอนกลางวันตอนเช้าเขาก็จะปล่อยม้าออกไปวิ่งเล่นแล้วก็กินหญ้าค่ะ ตอนนี้กำลังปล่อยม้าแล้วค่ะ
รอม้าก่อน
ปล่อยพอดีเลย แล้วกำลังข้ามถนนก็คือม้าหล่อมากค่ะทุกคน
ที่รักรอก่อน ไปกันหมดแล้ว
มินพกขนมปังไส้กรอกมาจากบ้านนิดนึงนะคะ แล้วเห็นหมาในฟาร์มม้าเนี่ยมันผอมมากเลยค่ะ ก็เลยโยนให้ แต่ว่าลืมไปว่าโอ้ตัวใหญ่มันก็อยู่ตรงนู้นนะคะ มาแย่งตัวเล็กที่อยากให้กินไปหมดเลยอะ
เฮ้ยไอตัวเล็กกินเอ๊ะหมดแล้ว ตายแล้ว มันจะกัดกันไหมเนี่ย แยก Kanchanaburi เลี้ยวขวา
เส้นทางปั่นกลับบ้านนะคะ ก็จะลัดเลาะไปตรงเส้นทางที่เรียกว่าอะไรไม่รู้ค่ะ ปากแพรกถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็เส้นนี้ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งที่มิ้นมาบ่อยมากๆเวลากลับมาการนะคะ เพราะว่ามันสวยค่ะ แล้วก็รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เนี่ยดูสิเส้นทางร่มรื่นแล้วก็ขนาดอันนี้เป็นหน้าร้อนนะคะ หน้าร้อนก็จะแห้งๆหน่อยนะคะ แต่ก็ยังเขียวพอสมควรค่ะ แต่ถ้าเป็นเมืองกาญหน้าฝนเนี่ย work มากๆเลยนะคะ ก่อนกลับบ้านค่ะ พาพายแวะที่คาเฟ่มัลเบอรี่นะคะ ที่นี่ก็เป็นที่ฮอตฮิตของที่เมืองกาญเหมือนกัน
ตอนนี้เรามาแวะคาเฟ่ Mulberry ค่ะ
มินว่าเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่สวยสุดๆเลยนะคะ แบบอันดับต้นๆที่มินเคยไปมาเลยอะไม่ว่าไปเทียบกับจังหวัดอื่นได้เลยค่ะทุกคน เพราะว่าทั้ง landscape พื้นที่แล้วก็การจัดวางของเขาเนี่ยสวยงามมากๆ คนชอบมาถ่ายรูปมากๆ เพราะมันเขียวขนาดนี้ค่ะ แถมเขามีต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยเยอะเลยนะคะ เป็นต้นจามจุรีเนี่ยเหมือนเป็นไร่เลยค่ะทุกคนมันเยอะมาก เป็นคาเฟ่ที่ใช้พื้นที่เยอะนะคะ แต่ว่าเป็นการใช้ที่คุ้มค่ามากก็คือกางเตียงได้เยอะมากๆเลยนะคะ คนมาก็จะถ่ายรูปกันทุกคนค่ะทุกคนเพราะมันสวยมากนะคะ เนี่ยอันนี้เรามาตั้งแต่เขาเปิดร้านเลยนะคะแปดโมงก็เลยยังไม่มีคนแต่ปกติแล้วคนเยอะมาก
ขอบคุณค่ะ
นอกจากเครื่องดื่มแล้วเขาก็มีอาหารด้วยนะคะ มินก็ให้พายสั่งอาหารกินนิดนึงเผื่อว่าเดี๋ยวขากลับจะไม่มีแรงนะคะ ก็ให้กินนิดหน่อยพอค่ะ
มากินข้าวเหรอ กลับบ้านกันค่ะ
ขากลับก็จะมีผ่านเส้นสุสานนิดหน่อยนะคะ เหมือนในเรื่องหลานม่าเลยอะทุกคน ช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนอย่างที่บอกนะคะ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะตรงนี้มันจะเขียวแล้วมันจะสวยมากเลยค่ะ ทั้งหญ้าทั้งต้นไม้บนภูเขามันจะแบบเขียวเขียว ตอนนี้ก็ให้เขาลองลากไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนมิ้นปั่นนำเนี่ยไม่ค่อยจะยอมตามค่ะ เพราะว่ากลัว ก็กลับมาเส้นคันคลองเส้นเดิมแล้วนะคะ หน้าบ้าน เดี๋ยวก็จะถึงบ้านแล้ว
อุณหภูมิ สี่สิบ องศา กลับบ้านค่ะ วันนี้น่าจะปั่นได้ หกสิบ กิโลเมตร ไปทั้งหมด หกสิบสามจุดแปด กิโล ถึงบ้านแล้ว ร้อนมาก อุณหภูมิ สี่สิบสอง องศา
กลับมาถึงบ้านแม่ก็ทำอาหารไว้รอเพียบเลยนะคะ นี่อาหารที่บ้านนะคะ อันนี้ไข่เนี้ยอร่อยที่สุดเลยอะค่ะ ออกไปส่งครีมกันแดดเสร็จแล้วนะคะ แวะที่เซเว่นแล้วเห็นน้องหมาน่าสงสารมากผอมมากก็เลยซื้อข้าวเซเว่นให้น้องกินนะคะ กลับมาถึงบ้านค่ะ หน้าบ้านเราก็จะมีสระน้ำเลี้ยงปลาแล้วก็ปลูกหญ้าไว้ให้นั่งชิลค่ะ ซึ่งน้องสาวมินก็รับบทคนเลี้ยงปลาตอนเย็นนะคะ ก็จะมาเดินให้อาหารปลาแบบนี้ ซึ่งเห็นแบบนี้นะคะ ปลาเยอะมากค่ะ เย็นแล้วนะคะ พี่พายก็พาน้องชายมิ้นนะคะนโมเล่นบอลค่ะ ซึ่งน้องเนี่ยก็จะโหยหาเพื่อนเล่นมากๆนะคะ อยากเล่นกับเพื่อนแต่ว่าไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นนะคะ เราก็เล่นกันที่สนามหญ้าตรงข้างสระน้ำเนี่ยแหละค่ะ พอแดดร่มลมตกนะคะ บรรยากาศก็จะดีหน่อยค่ะ เราก็สามารถมานั่งชิลกับหมาตัวดำนี่ได้เลยนะคะ เช้าอีกวันหนึ่งค่ะ ไปทำบุญวันสงกรานต์กันค่ะวันนี้มากับแม่นะคะ ซึ่งการเกาะเกาะกันเป็นทอดๆแบบนี้นะคะ มันจะได้บุญครบถ้วนใช่ไหมสรงน้ำพระกันค่ะก็ สงกรานต์นะคะ ไหนๆมาวัดแล้วก็สรงน้ำพระสักหน่อยค่ะ ภารกิจทำบุญช่วงเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พาพายมาที่ร้านโปรดเรานะคะ เป็นร้านดูดีนะคะ ที่มีทั้งข้าวและก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยถึงร้านจะดูบ้านๆแบบนี้นะคะ
ถึง
แต่ว่ารสชาติเนี่ยจัดจ้านถึงใจอร่อยมากค่ะ อันนี้เป็นผัดกะเพราหมูหมักนะคะ ทุกคน ซึ่งมันร้อน เอ้ย มันทั้งร้อนมันทั้งอร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ อันนี้เขาผัดแบบได้ถึงรสนะคะ มีความเผ็ด มีความคือครบทุกรส แล้วก็ตัวดูดีเนี่ยอร่อยมากนะคะ
อืมก็จะเป็นข้าวผัดกะเพราหมูหมัก หมูหมักเขาจะนุ่ม อร่อยมาก มีรสชาติอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นดูดีขลุกขลิกกระดูกอ่อน อืมแล้วสั่งท็อปปิ้งไข่เจียวอีก อืม
มากันที่ The Village Farm to Cafe ค่ะ เป็นคาเฟ่ดังที่เมืองกาญนะคะ เดี๋ยวเข้าไปกินกาแฟข้างในกันค่ะ ไหนๆมาการแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันว่างหนึ่งวันที่เราจะไปทัวร์เที่ยวคาเฟ่แล้วก็ไปหลายๆที่ในจังหวัดกาญกันค่ะ ซึ่งร้านนี้ก็เป็นร้านฮอตฮิตอีกแล้วนะคะ
ชานมไต้หวันไข่มุกครีมชีส
ปึ๊บ
ไม่รู้จะไปไหนกันดีก็เลยชวนกันมาซาฟารีพาร์คนะคะ เป็นสวนสัตว์เปิดนะคะ ซึ่งเราสามารถขับรถเข้าไปได้ค่ะที่นี่
ไปซื้อตั๋วนะคะ ใบละสองร้อยบาทคนละนะ ก็ขับรถเข้ากัน เพราะว่ามันร้อน ผู้ใหญ่
มินได้มาที่นี่ตั้งแต่มินสมัยเจ็ดขวบนะคะ ตอนโตเนี่ยไม่ไม่ได้มาอีกเลยนะคะ ในนี้ก็มันฮิตตรงที่มีคนมาถ่ายรูปกับยีราฟนะคะ
ดูลิ้นสิครับ
ว้า มันลายมากเลย
อุ้ย
มาเข้ามาใกล้อีก
ไปแล้วมองอะไร อุ้ยไฟ เห็นปะ
อืม
หน้ามันอ้วนมากเลยอะ มันมาตรงเนี้ย
มันยืนนิ่งจัง
หลังจากดูสัตว์เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูหนังกันต่อค่ะ วันนี้เรามาดูเรื่องลานม่านะคะ ไม่ได้ดูหนังนานมากนะคะ ซึ่งพอเข้าไปดูนะคะ ซึ้งกินใจค่ะ ออกมาตาบวมกันทั้งคู่เลยค่ะ จี ที เอส เขาทำหนังดีนะ
นี้พี่พายก็มาซื้อของขวัญวันเกิดให้นโมนะคะ จะเป็นไม้แบต ซื้อเรียบร้อยแล้ว
ซื้อไม้แบตให้นโมนะคะ หลังจากนั้นก็พามาตีกันเลยค่ะที่บ้าน ฝึกตีนะคะ ซึ่งไม่โดน
วันนี้มิ้นอยู่ที่คาเฟ่น่ารักคาเฟ่นครปฐมค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน
วันนี้เป็นวันที่เราขับรถจาก Kanchanaburi เพื่อกลับกรุงเทพนะคะ ระหว่างทางนครปฐมค่ะ แวะน่ารักคาเฟ่กันหน่อยนะคะ เขาทำร้านใหม่ค่ะสวยมากเลยค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็นคาเฟ่ชิคๆย่านนครปฐมนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมา แวะเข้าไปชิมอาหารชิมเครื่องดื่มขนมกันได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้อร่อยมากแซนด์วิชหมูหยองโบราณนะคะ
ค่ะ
ที่หมูหยองผลิตเองจากน่ารักเลยนะคะ ก็อย่าลืมแวะกันเข้าไปนะคะ ตัวนี้อร่อยมากเลยค่ะทุกคนยูสุโซดานะคะ
คน
แล้วก็ตัวครัวซองเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ ข้างในเป็นไส้ชาไทยมีขนมของฝากให้ซื้อกลับบ้านเพียบเลยนะคะ
แถม
แวะกันไปนะคะทุกคน